วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่สอง วิถีชีวิตของคนในชุมชน เรื่องที่หนึ่ง วิถีชีวิตของคนในชุมชนจากอดีตถึงปัจจุบัน สอนโดยคุณครูสายศิลป์น้อยเรือน ในชั่วโมงที่แล้วเด็กๆก็ได้เรียนเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงในด้านของที่อยู่อาศัย การคมนาคม แล้วก็ในด้านสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาเพิ่มเติม การเปลี่ยนแปลงในด้านการแต่งกาย ในด้านการประกอบอาชีพ ในด้านอาหาร ในด้านความสัมพันธ์ และในด้านการติดต่อสื่อสาร การแต่งกายของคนสมัยก่อน มักจะนำวัสดุธรรมชาติที่มีในท้องถิ่น เช่น ฝ้าย ปอ ไหม มาทำเป็นเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย เครื่องนุ่งห่ม จะใช้วิธีการทอผ้า ผู้คนสมัยก่อนจะนำวัตถุดิบจากธรรมชาติ เช่น ปอ ป่าน ไหม ฝ้าย เอามาทอเป็นผ้า ก่อนที่จะทอเป็นผ้าก็จะย้อมเป็นเส้นด้ายโดยใช้สีธรรมชาติ เช่น ใช้ต้นคราม เอามาทำเป็นสีคราม ใช้กาบมะพร้าว เอามาทำเป็นสีชมพู ใช้เปลือกสะเดา เอามาทำเป็นสีน้ำตาล หรือใช้ดอกดาวเรือง เอามาทำเป็นสีเหลือง เป็นต้น สำหรับในปัจจุบัน ผู้คนพึ่งพาธรรมชาติน้อยลง ในการซื้อเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มต่างๆ ก็จะซื้อเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่มีขายตามท้องตลาด หรือในห้างสรรพสินค้าโดยทั่วไป การแต่งกายของผู้คนปัจจุบันนี้ ก็จะแต่งกาย ตามสมัยนิยม โดยรับเอาวัฒนธรรมทางชาติตะวันตกเข้ามา มีการแต่งกายตามรูปแบบสากล เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต่างๆ ก็ใช้สีสังเคราะห์ในการย้อม และมีการผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรม เป็นส่วนมาก ด้านการประกอบอาชีพ ผู้คนในอดีตจะประกอบอาชีพเกษตรกรรม แต่ในปัจจุบัน บ้านเมืองเจริญขึ้น ก็เปลี่ยนจากอาชีพเกษตรกรรมเข้าสู่ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม จากภาพจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง การประกอบอาชีพในอดีตและปัจจุบัน ในอดีตนั้นจะใช้แรงงานจากคนและสัตว์ ในปัจจุบันก็มีการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ เช่นใช้รถไถ รถแทรกเตอร์ รถเกี่ยวข้าว อีกภาพหนึ่งก็เป็นการพายเรือขายสินค้าของคนในอดีต อีกภาพหนึ่งก็เป็นการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในการประกอบอาชีพ เช่นใช้เครื่องจักร ใช้คอมพิวเตอร์ และมีการผลิตสินค้าจากโรงงานอุตสาหกรรม ในปัจจุบันนี้ มีอาชีพหลากหลาย ตัวอย่างของอาชีพในปัจจุบันได้แก่ ช่างซ่อมรถ ช่างเสริมสวย พนักงานขับรถ พนักงานบริษัท ช่างซ่อมโทรศัพท์ รับตัดขนสุนัข พนักงานส่งอาหาร เป็นต้น ต่อไปเป็นด้านอาหาร ผู้คนสมัยก่อน จะนำวัตถุดิบจากธรรมชาติมาประกอบอาหาร อาหารที่รับประทานก็จะเป็นอาหารที่หาได้ง่ายในชุมชน ประกอบอาหารไว้รับประทานเอง ในปัจจุบัน บ้านเมืองเจริญขึ้น ผู้คนในสมัยปัจจุบัน ก็จะไปหาซื้ออาหารตามร้านสะดวกซื้อ ตามร้านอาหาร ตามตลาด และห้างสรรพสินค้าต่างๆ นอกจากนั้น ยังสั่งอาหารผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วย ในปัจจุบันมีการรับเอาวัฒนธรรมด้านอาหารจากภายนอก เช่น การรับประทานพิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์ หรือการรับประทานหมูกระทะ หรือสุกี้ เป็นต้น ในด้านความสัมพันธ์ ผู้คนในอดีตจะใช้ชีวิตที่เรียบง่าย พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แต่ในปัจจุบันจะเป็นชุมชนเมือง มีการใช้ชีวิตที่เร่งรีบ ไม่ค่อยจะรู้จักคุ้นเคยกัน ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างรีบไปทำงานประกอบอาชีพของตนเอง ด้านความสัมพันธ์ในครอบครัว ในยุคปัจจุบันนั้นลดน้อยลงไปมาก เพราะพ่อแม่ก็มัวแต่ไปทำงาน อยู่ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีกิจกรรมทำร่วมกัน ทุกคนมักจะใช้เวลาอยู่กับโทรศัพท์มือถือ ผู้คนในอดีตจะติดต่อสื่อสารกันโดยใช้จดหมาย โทรเลข หรือถ้าส่งเงินก็จะใช้ธนาณัติ แต่ในยุคปัจจุบันบ้านเมืองเจริญขึ้นมาก การติดต่อสื่อสารสะดวกรวดเร็ว โดยการติดต่อสื่อสารกันทางโทรศัพท์ จากที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้น จนถึงท้ายชั่วโมงนี้ นักเรียนจะเห็นว่า ในอดีตยังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากนัก ผู้คนพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ ต่อมาปัจจุบันมีความเจริญมากขึ้น ส่งผลให้การดำเนินชีวิตในด้านต่างๆ เปลี่ยนไปค่ะ ในชั่วโมงนี้นักเรียนก็ได้เรียนจบไปแล้ว นักเรียนคงจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตจากอดีตจนถึงปัจจุบัน คุณครูขอมอบหมายภาระงานให้กับนักเรียนดังนี้นะคะ หนึ่ง ทำแบบฝึกในหนังสือประวัติศาสตร์ที่ทำไม่ครบ ให้นักเรียนทำให้ครบ ทำถึงหน้า สามสิบห้า ค่ะภาระงานที่สอง ให้นักเรียนทำแบบประเมินตามตัวชี้วัด ชุดใหม่ หน้าที่หนึ่ง ตามตัวอย่างที่ครูแนบมานะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ